สวัสดีพี่น้อง ที่รักแฟนเพลง มื้อนี้ บ่ได้ไปวัดค่ายเฮ็ดเวียกลืมสวยเลยให้แม่บ้านไป ผมก็เลยมาเฮ็ดอาหาร มื้อนี้สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มผักหอม ผักหอมบัวผักซี่ ซี่ลาวเตรียมไว้แล้วอันนี้ คือหน่อไม้ส้มบ้านเฮาแกงใส่ไก่ อันนี้ขามันนี่ขามันก็จะใส่อยู่ หม้อก็ข้างไว้แล้วเด้อหม้อ อันนี้สิ ฟัก จะฟักตอนไหนนะฟักตอนไงก็รู้เดี๋ยวมันอย่างนั้นแสบ ฟักตอนไหนแล้วมันก็ว่าแสบมุน ไก่บ้านห้องนี่แหละครับ ไก่มามาจากบ้านห้องนี่แหละ ไม่ได้กินโดนอะไรนี่ในกระได ลูกไปซื้อมา ให้
ไม่พ่อนเลย
ไก่สมัยสม อยู่ไสบุไม่พ่อนกระไดมานี่แล้วเอาเสาไว้ไว้ขุดเสาไปเฮียนเรา แจงนะครับแจงกับออมบ่คือกันดิ ออมออมนี่ก็คือใส่น้ำหน่อย อันนี้คือแกง ผัก ผักแกงครับ แกงไก่กับซุปตอนนั้นแหละซุปแซ่บครับ แกง ใส่น้ำผสม แกงใส่น้ำผสมใส่หม้อนี่ละ ทุกคนว่าโอ้ใส่น้ำผสมมันจะมาแกงใส่หม้อครับ ไก่บ้านเขาครับไก่เป็นเฮ็ดมาให้ให้ละ เลยไปซื้อเอาน้ำเพิ่น ตลาดมันตะวัดดินแดงนี่ละใกล้ เลยสนามบินไปยังหน่อย มืดแนวกินปูปลาหน้าน้ำปลาข้าวปลาเปลืองปลาอย่างเงี้ยปลาอาหารบ้านเฮานี่นะครับ ถ้าพี่น้องผ่านมามันยามเด้อ สิไปเอามาสู่กิน อยากยังกะสิ ผมมาเฮ็ดสู่กิน ใช้เวลาคงสิบ่โดนมาเลยครับมื้อนี้แกงไก่ บ่ได้เฮ็ดหน้าเขาเจ้า คนลกขนล้นไฟไปแล้ว นี่จะไปเอาซื้อ เอามาอะไรกัน ผมว่าใส่หัวกับว่าใส่ต้องใส่หัวมันหาจังหน่อยหาหัวหาหัว นี่คือหน่อไม้ส้ม เป็นไหนนอสั่งแล้วแล้วบ่
ครับว่าสิ
ไปไหนย่าน ไปไหนย่านมาซอยอยู่เพราะว่าย่ามหากินมัน มันติดตาขายากวะ ซอยซอยตอนเด็กสองตอนอยู่วะ
โอ้มันว่าสิบ่ได้ยำมันวะ
มันจะมาได้ยำนี่
เฮ้ย
ว่ากันต้อย
แต่กันตอนตอนหน่อย
มันตอนนั้นไม่เห็นนะ
เนี่ยมาเต็มห้องแจม
ไปหายาก มันไปหายากโอ้ย อันนี้ครับ
อ่าเอาซ้ำนี่ละ
นี่นี่หม้อด้วยนี่
เออ
ต้มแกงห่อนแล้วห่อนแล้วลวกน้ำมันสมจะบอกใส่ คือกระใส่น้ำมันสมลงไปนี่ มันสิสุกโพดมันสิเปรี้ยน้ำมันสมมันสิบ่แซ่บแม่นบ่ มันสิเละโพดต้องใส่พร้อมกัน
อ่า
จะหน่อยใส่
เป็นสูตรเองดีแต่ตัว
ไปพ่อเอาปลา ให้อยู่ว่าท่านได้ควายว่าสิควายมันหลายเมนู
หลายเมนูตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิแกง ก็ได้แกงไก่เท่านั้นเออแกงนั่น แกงหมอหอย
บอกมานี่ว่า
น้ำมันจะไม่เห็นงานไหนมันก็เลยว่า ไม่ยินซ่อมมึงเห็นไม่กินนี่ล่ะ อยากน้ำมือสิเอิญไม่กินอยู่เห็นแล้ว ตอนนี้ห้อง ห้องต้มห้องหมอกระเดือดแล้ว รอ แต่เครื่องปรุงกันหน่อย นี่คือเราผสมขันห้องอยากไม่เข้มห้องก็เอาน้ำแช่กันหน่อยพวกคือเราผสมเขาจะเอาเฮ็ดไว้เขาจะเอาเฮ็ดเข้มหมดแล้วล่ะ เขาจะเพื่อว่ามันเน่านะห้องก็ต้องมาล้างกันหน่อย แช่น้ำกันหน่อยปั่นออก จะเฝ้าใส่หลายพวกเกลือพวกน้ำปลาปลาแดก เพราะว่าหน่อยสมมันเข้มหมดแล้ว ต้องเอาคอยระวัง น้ำเห็ด ขาดปลาแดกคือน้ำปลาแดกหรอวะน้ำปลาแดกมัน
ต่อทานเนอะ
เราทานครับใส่เตาทานใส่เตาแก๊สก็ได้แต่มัน คือมัน สุกแล้วมันเป็น บ่สุกบ่คักแหมเตาแก๊สสุกเพราะการเฮิมแหม
ตาแม่มัมได้นี่ อ๋อ
ขันโตขันเตาแก๊สมันก็ฮ้อนไว้แล้วก็ แล้วก็ฮ้อนไว้แล้วก็ ร้านน้อยครับ น่ารักน่าสั่งน้ำ นี่เป็นตะขาเนี่ยนอกยาก เดี๋ยวรอให้จะน้อยให้มันหอนจะน้อยจะคือเอานี่เอาอันนี้ใส่ ผักบัวผักซี่ผักอีตูเตรียมไว้แล้วแล้ววัตถุปรุงยังใส่ อันนี้คือใส่น้ำส้มไปแล้ว ครับน้ำไปแน่แล้วล่ะ ต้องต้องเตรียมไปจะหน่อย ตำบ่แหลกแน่บ่แหลกอันบ่ใส่ตำพริกบ่แหลกมันต้องใส่ผงพริกน้ำตอนเฮา แก่ข้าว ตอนตำเขาเกียใส่หน่อยหัวกระเทียมเนี่ยหัวหอมแดงหัวแดง แหลกก็ต่อ นี่แหละพอดี เรียกล่างเรียกล่างนี่แต่กระเบีย โอ้ ออกกันลองตองกัน นี่คือแกงไก่ แกงน้ำไม่สม ล่างจงเลี้ยงจงเลี้ยงอีเมียผ้าเห็ด เนี่ยเขาไม่เบา เนี่ยผมไปละ ไม่ต้องล่างหรอกเอาน้ำแกงหัว ลงใส่มาเถอะแล้วก็แค่ก็แค่ก็แค่กะทิจวก โอ้ยจะหน่อยแม่บอกมากเลย ครับอันนี้คือขั้นตอน สุดท้ายแล้ว ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกใส่เบิดแล้ว ซิมบาดนี้เอาผักใส่กับซิมผงเจ๊เจ๊ใส่สุกแล้วล่ะผักก็ลวกใส่สุกแล้วมันก็สิ สิบ่สิบ่แซ่บ มันทั่วซึมๆอยู่เนาะ ที่ตู้อยู่ในนี่แหละผักซีลาวอยู่ในนี่แหละ บางทีคือตักไปกินเลยนี่ โอ้ ถึงกันลองตองนี่คิดว่าย่ามฟาดเขาเนาะ ตะกี้โอ้ยทำแม่ ซุปซูกินฟาดเขา ทำน้ำไปสมกินกับปูหน่อย มันก็ได้ โอ้ แบบนี้มึงสีด้วยเนาะ แซ่บดิมากินกันเด้อบาดนี้สิกินเลยเด้อ ตักอ่อนนี่กินเลยเด้อใส่น้ำสมใส่ ใส่ผักบัวผักซี่เรียบร้อยแล้ว หมอไปเทน้ำถิ่มกัน ครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย แต่ว่าอยู่หมอกันยังนี่ข้างใบอุ่นใบพอเสียดายทาน
เอามาเด้อครับมากินข้าวนำกันเด้อ
อันนี้คือเจ้าบองบ่มันเจ้าว่านี่ดิเจ้าบองไว้หลายมือใส่กระปุกไว้มือสองมือก็ตักมากินไหมอันนี้ห้ามมักแก้วน้ำอันนี้โชคดีโชคดีครับ
แซ่บเสียงหลาย
ไปไปเอิญหมูสร้างมาเฮียนเนี่ย ง่วงมันออกลูกมันแนวเนาะว้า ได้บุญละคำบ่ อันนี้คือแกงไก่
ไม่ยังครับแกงเป็ดหรือแกงไก่นี่แกงไก่บ่ห่วย
มันเป็นส้ม แกงไก่ครับแกงไก่พ่อกินได้ป่ะล่ะ
พ่อกินสัตว์ปีกบ่ได้ตัดปีกออกแล้วบ่
จ้าลงเลย
เออก็ตัดปีกออกแล้วพ่อกินได้อยู่
เนาะจิ้มไปครับ อืม น่าเหมือนน้อง
อ่ะเออว่ามันยังรถมา
โอ้
มันกันนะ
แซ่บตัวนี้นะ
จับบ่พอ
โอ้ยสุดยอดเลยพอดีหิวเข่าวอยู่นี่โอ้ยพอดีเลย
พอให้พ่อพ่อใหญ่มาแก้นสตับมัน
ครับครับครับ
แล้วผมกินอะไรแต่ไต้นึงอยู่
โอ ยครับครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆอาเจริญเจริญถือเด็กรางวัลที่หนึ่งว่าที่มาถือน้ำกันเด้อคนละห้าใบพอ
มันกันนะ โอ้ย
ห้าใบก็ได้อยู่ดอก
มาเด้อมาเด้อสั่งเด้อ
สามสิบล้าน
เออโดนนะครับมันก็จะกินเมนู เมนูแกงไก่ตอนนั้นสม ไม่ได้เห็นโดนแล้ว
เยี่ยม น้องง่วงนะ
มูเฮียนกับว่า โอ้ยกินน้ำแนว อยากอยากน้ำมันเนาะ มันกันนะ อืมกันนะ
อืมแซ่บขึ้นนะ
กันนะ โอ้สองเหนียวดอก อืมหลอกว่าเลย
แซ่บ
ว่าดอกดู
แซ่บดีน้องงัวแม่ติดตัวมันแนวหนึงบ่ดีปานไหนมันมันแซ่บตำน้องเมียแม่
อืมแม่น
น้องงัว น้องเมียมันแซ่บกว่านี้เลยเพราะว่า
ผักจะใส่จะแกงสูงหลายผักถามพ่อจำหน่อย มันพ่อขาวเห็นป่ะ
อืม โอ้จับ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  จับทั้งเลือดสุดยอดเลย
ร้านหน่อยครับง่ายยาก มากล้าขามหน่อย หักหลาย อืมเหมือนมันสมเลย
ดอกไฟนะ มามาละ ดอกไฟเอ้ย มึงเขาเร็ว
แกงตอนหน่อยแล้วแกงตอนจำเนี่ย น่ากิน เดี๋ยวไม่สองน้ำเอาน้ำ เอาน้ำมากับเจ้าน้ำลูกมากกล้วย พี่สวัสดิ์สอนมันหน่อยเพื่อสอนสมัยเก่า
เจ้าบองกับคุยเอาคือลาบงัวมันแซ่บนะ
นับตังค์ล็อกเอาไว้กันน่ะ
ว้ายาเลย นะปูหลังมาทางตากับน้องเนี่ย โอ้อาจากน้ำหลาน หลานหน่อยสองคนครับ
โอ้ยตัวนี้ไปเป็นนั่นสิครับนั่น สองคนเหรอดึงกำกันกับปู แล้วดง
อันนี้ขาครับผมทุกมังแห่
ไอ้ตัวน้อยซ้ำตัวใหญ่กันตัวใหญ่ไปกว่านี้อีกวัน
มันขามันขาไก่ไก่บาทเท่าไหร่
สุดยอดเลย พ่อกับแม่โบอยู่บัดนี้ <laughs> กูกับยานี่ยอกตาเลยแล้วล่ะเนาะ
อืม หอมไก่น้ำ
เออ
ต้อง หอมมันแบบสมน้ำ
เรียกกับเขาอะละ
มันแบบสมมาเท่า
ตังเรียกกับเขาอ่ะ
เดี๋ยว คงไว้น้อง
โอ้ยเอา
ๆคงเอาปลาสีเหลืองมันหอนมือเด้อ
ถึงเสีย
ออกมานี่นับตังค์มันสิทางตาเนาะ
ตั้งตาน้องใกล้จะบ่ติดตาแม่นั่นนั่น
คงไว้แล้วหนังหน้าขางมาเถอะ อืม
โอ้แซ่บครับเลย ไปได้ไก่มาใส่ละ
โอ้ยไก่
ไก่เจ้าของคือขาตายวะ
ไก่เลี้ยงอยู่ตลาดคุณครับ
ว่าไก่เจ้าของคือขาตายซะเนาะ
ก็ ก็เลี้ยงอยู่ตลาดมันวัด
โอ้ ครับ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 
หาไปน้อง พามาอย่างหาอยากมาอยู่มาแกงสู้กิน กินแต่ว่าเขาดังมันจับไหน
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย โอ้แซ่บสุดยอดเลย
มันแซ่บผู้เดียวอยู่
แซ่บเบิดหมูแซ่บเบิดหมู
น้องบิ๊ก น้ำหนึ่งละ มามา พักฟังแล้วเริ่มเนี่ยคลิปเนี่ย แกงไก่ข้าวมันสม บอกไว้มันต้องเรื่องดอกมึงอะไรมันบ่ยากกันเสียไปบอกหอยมาแกงดูกิน แกงมาหอยครับคนดีกับปูมาต้มปน
เดี๋ยวนี้นะ
คนดีกับปูเขาแซ่บดิ
กระดาษสวัสดยังหลายว่ะหอยนะ สุดยอดเลย
ลูกน้ำก็นี่มาครับที่เอามาแกง มันนี่แกง
ผู้สาคือว่าหลายแต่น้ำ
มันนี่แกงไก่
ผู้สา ทุกปีมันคือหลายอยู่
หลายครับอยู่หน้ากับหลายอยู่สายกขึ้นกากซาก
ไม่เล่นเล่นก็เป็นแนวเล่นเล่น
อืม โอ้แซ่บเลย เรื่องกดไลค์กดแชร์มาเรื่องกิน แกงไก่ครับ จะปักตอนหน่อยนะแต่ตอนหน่อยมันนั่นมันแซ่บว่ายังไงมันก็เลยยำบ่ายบ่าย บ่ไกลเดี๋ยวบอกเรื่องกันย่ำกินอ่ะ จะกินเนาะ แซ่บไหมมันหยุดไปเลยเนาะ หยุดไปเลย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บกล้วยก็หวาน กล้วยพันธุ์หยังวะคือหวานแต่วะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
เนี่ย
เอาลาแซ่บป่ะ
เอา เอาไปตัวเองกันเด้อกินข้าวกันเด้อแกงไก่ ฝากไปครับมีรักเร่งทุกคน หาไปหลอกไปถึงเยอรมันนั่นน่ะ ตัวมาแหลมเนี่ยในเยอรมันรวมเมืองสามสิบ
มากินกล้วยนะครับเด้อเขาอิ่มกินกล้วย
เว้ยก็มี
เอาหวาน
ฝากคลิปนี่ไปได้ด้วยกดไลค์กดแชร์ได้ไหมเด้อ มึงบาเสียวอยู่คนละตอนเนอะ มึงกันนะ หาไปกินตามตะป้อน จับจับแล้ว ตอนนี้กินข้าวกันด้วยครับด้วยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ